ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เป็นตอนพิเศษของการสร้างวัดนะครับ วันนี้ผมได้ไปดาวน์โหลดโมเดลพวกนี้มา นี่ เห็นใช่ไหมครับ นี่ เต็มเลย ก็คงรู้แล้วว่าผมจะทำอะไร เป็นยังนะ ขอลองก่อน เพิ่งดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นี้เอ่ย คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ตอนพิเศษ ตอนพิเศษ พิเศษจริงๆครับ พิเศษมันไม่มีอะไรเลย แค่มาสร้างเล่นๆ คลิปสั้นๆครับ ปึ๊บ แล้วก็วางนี่ นี่ <laughs> ก็ได้นะ แต่ว่าเสามันดูแบบใหญ่ไปอะ ว่าไหม แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ แต่ว่าผมลองเอาเป็นพอดีพอดีอะ แบบจะได้อย่างนี้ ก็ได้นะ อืม คือเมื่อกี้ คือมันก็ทำไงก็ได้แหละ ขนาดนี้นะผมว่ารถไม่ต้องเข้าแล้วแหละ <laughs> ปิดมิดชิดเลย ไอใบพัดน่ะ ใบพัดบางอันเขาก็ทำให้มันหมุนได้นะ แต่ใบพัดนั้นเขาก็ทำให้มันอยู่นิ่งๆ ก็อันที่อยู่นิ่งๆ ผมว่าก็ต้องใช้ไอเนี่ย บล็อกเพลาหมุน ก็พวกนี้แหละ ไอ้บล็อกเพลาหมุนเนี่ย ก็เปิดปิดสวิตช์ได้ ให้มันหมุนไปเรื่อยๆ ผมทำให้มั่วซั่วอย่างนี้แหละ ผมเขียนไปว่างานวัดก็เจอมันเนี่ย คือผมเคยเห็นอันหนึ่งอะแต่อันนั้นคือไม่สวยมากไง ผมมาเขียนงานว่านี่เจออันสวยกว่าดาวน์โหลดไปเลย ปึ๊บ แล้วก็วาง ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ สายไฟต่อลงมา ปึ๊บ แป๊บนะครับ มันก็หมุนได้นี่ ไม่สามารถทำให้โมเดลที่กำหนดเองหมุนได้ด้วยเหรอ ผมว่าน่าใช่ ใช่แน่ มันหมุนไม่ได้อะ ก็ไม่เป็นไร ตกแต่งไว้เฉยๆแล้วกันนะ บางอันก็ไม่ต้องหมุนก็ได้ อันเบอร์เริ่ม คือเขาก็มีหลายอันเลย แต่ผมโหลดโมเดลของเขามาแค่บางอันพอ ถ้าโหลดทุกอันนี้ อือหือ แต่มันก็เยอะเหมือนกันนะ ปึ๊บ ก็สวยนะ ผมว่า แล้วเขาทำโมเดล โมเดลพระด้วยแหละ เนี่ย แต่ผมให้ดูแล้วกัน ก็เขาตั้งชื่อมันณเดชน์ คือเขาทำมาห้าสิบ เนี่ย เขาทำโมเดล พระด้วย เต็มไปหมดเลย พระกงพระแก้ว นี่ไฟงานวัด โอ้โห คือบางอันแบบ อือหือ จะโหลดมาไหนก็ได้ มีนั่งร้ายเหรอ ชุดผสมจิ๋ว ทำไมตอนแรกผมกดเข้ามาดูไม่เห็น อันนี้เป็นต้นไฟ ให้ใช้นี้ก็ได้นะ เออจริงดิ ผมลืมไปโหลดมาเลย ขอไปหยิบไอเทมก่อนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะไม่พยายามไม่ตัดนะ เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปไง อย่างน้อยผมต้องทำคลิปสักแปดนาทีอ่ะ แล้วเราใหม่เก็บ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  ปึ๊บ นี่ มาแล้ว อันไหนหมุน อันนี้ใช่ไหมหมุน โอเค มา ปึ๊บ อ๋อเขามี อันนี้เขามีเสามา อ๋อเขาทำมาแล้วอ่ะ นึกว่าเป็นต้นต่างหาก โอเคก็ใช้แบบนี้แหละมันก็โอเคนะ ผมว่า โอ้เพิ่งหกนาทีเอง แล้วก็ชุมชนถ้าผมอารมณ์ดีก็อาจมาทำนะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้แหละ ก็ถ้าผมอาจอารมณ์ดีก็อาจมาทำงานวัดก็ได้ ตอนนี้ไม่ใช่ไฟงานวัด ยังไม่ค่อยมีอะไร พอก็วางพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน อืม แล้วก็ผมมีอีกช่องนึงนะ ชื่อว่าโปโปโรบอก สองศูนย์สองสาม ไปติดตามก็ได้สำหรับคนที่ชอบดูเกม Roblox น่าจะรู้นะว่าเกม Roblox คือเกมอะไร โอเค แล้วก็เมลนั่นผมสร้างไปในตอนที่แล้ว ไปดูก็ได้นะครับ ผมตกแต่งไว้เพียงแค่นี้ก่อน หรือว่าต่อตกแต่งเพิ่มแล้วกัน ไหนไหนก็มาให้ตกแต่งเพิ่มเลย จะแต่งไม่แต่งแน่ <laughs> โอเค ก่อนอื่นไอ้บล็อกนั่นอยู่ไหน บล็อกบล็อกบล็อก บล็อก นี่ไงเจอแล้ว แผ่นอิฐหินขั้นต่ำ ผมจะวางเป็นทางเดินไว้ แต่ก็อย่ารีบผมมากแล้วกัน ว่าแหละ <laughs> ผมขุดบล็อกหิน โอเค ขอวางก่อนนะครับ มันก็จะเป็นทางเดินคร่าวๆ ก็ไม่มีอะไรมาก ปึ๊บ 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 แล้วก็ปึ๊บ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  ปึ๊บ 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 ปั๊บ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  ปึ๊บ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  อืม ทำประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่คงไม่มีคนอารมณ์ดีมาวางอย่างนี้นะ ไม่น่ามีคนอารมณ์ดีวางงี้ ถ้ามีคนวางแสบตาตาย อืม ไม่ใช่ เอาแผ่นหน้ามา ไหน ไหนไหน โอเค แผ่นไม่ติงกวง เนี่ยผมออกมาแล้วเนี่ย โอ้ย ร้อน อยากเข้าหน้าหนาวอ่ะ แต่ตอนหนาวก็อยากให้ร้อน ร้อนก็อยากให้หนาว ปึ๊บ โอเค โอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย